ก็มาต่อกันใน EP ที่ 2 แล้วกันนะครับ ในส่วนของตัวโค้ชเล่าเรื่องเนี่ย
อืม
ก็
โอกาสทองมาถึงแล้ว สัมมนาเทรดทองที่ใหญ่ที่สุดจากทีม Uhas ส่งท้ายปี 2024 เรียนรู้จากเทรดเดอร์มืออาชีพ ที่พร้อมพาคุณไปสู่ความสำเร็จ พร้อมเครื่องมือใหม่ที่จะทำให้การเทรดทองของคุณนั้นง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้น เตรียมพร้อมทำกำไรแบบมืออาชีพ นี่คือโอกาสของคุณที่ไม่ควรพลาด รางวัลมูลค่ามากกว่า 300,000 บาท และมื้ออาหารเที่ยงสุดพรีเมียม รอคุณอยู่ในงานนี้ รีบสมัครก่อนที่นั่งจะเต็มนะครับ เพราะนี่คือโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดส่งท้ายปี เสาร์ที่ 9 พฤศจิกายนนี้ที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์เซ็นทรัลเวิลด์แล้วพบกันนะครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด
ต้องบอกว่าผมมาพูดต่อจากรอบที่แล้วนะครับที่เป็น EP ของโค้ชกาย
ครับผม
นะครับที่รอบที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงในเรื่องของสไตล์การเทรด
อืม
มีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นตัว scalping day trade นู่นนี่นั่น position นะครับแล้วก็ contrarian อะไรพวกนี้นะครับเพื่อให้ดูว่าข้อดีข้อเสียของการเทรดเนี่ยแต่ละแบบเนี่ยมันเป็นยังไง
อืม ครับ
ทีนี้เนี่ยผมยกมาพูดต่อเลยแล้วกันว่าทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะเลือกสไตล์เทรดแบบไหนดี
ครับผม
หรือปัจจุบันเนี่ยเราเป็นสไตล์เทรดแบบไหน
อืม
นะครับเราจะได้ระบุจุดยืนของเราถูกนะครับ
ครับ
นะก็วันนี้มาคุยกันเรื่องนี้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยการเลือกสไตล์เทรดนะครับมันค่อนข้างเป็นเรื่องสำคัญนิดหนึ่ง
อา
แล้วก็ซีเรียสนะ
ครับผม
ซีเรียสนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าการที่เราสามารถระบุได้ว่าปัจจุบันเนี่ยเราเทรดแบบไหน
ครับ
เราจะได้รู้ครับว่า เราจะต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมในส่วนไหนเราต้องเน้นส่วนไหนเราต้องทำอะไรบ้างในชีวิตประจำวันนะครับมันจะได้จัดการเวลาถูก
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็ผม จำแนกไว้คร่าวๆ2อย่างแล้วกันนะครับ
อืม
ก็ปกติแล้วเนี่ยการเลือกสไตล์เทรดนะดูในเรื่องของตัว เขาเรียกอะไรเรื่องของไลฟ์สไตล์ส่วนหนึ่ง
เป้าหมาย อา
เป้าหมายด้วยนะครับเรื่องการจัดการด้านอารมณ์นิดนึงแล้วก็ข้อจำกัดอื่นๆอย่างเช่นบางคนมีงานประจำอยู่แล้วแต่ก็จะเทรดด้วยอย่างเงี้ย
อืม ครับ อา ครับมันก็เป็นเรื่องของเวลาแล้ว
ก็เป็นเรื่องของเวลาที่ติดข้อจำกัดนะครับอาจจะไป scalping หรือไปอะไรอาจจะไม่สะดวก
อืม
นะครับนะ แบบนี้นะครับมาพูดทีละหัวข้อดีกว่านะครับ หัวข้อแรกที่จะพูดถึงก็คือเรื่องของบุคลิกภาพ
ดุลยภาพ
บุคลิกภาพ
อ๋อบุคลิกภาพ
<laughs> ในการเทรด <laughs> ดุลยภาพซะแล้ว <laughs> บุคลิกภาพในการเทรด
โอเคครับ
<laughs> โอเคบุคลิกภาพอันนี้คือผมแยกเป็น2ประเภทใหญ่ๆแล้วกันนะครับคือประเภทแรกเนี่ยจะเป็นพวกแบบ scalper
อืม
คือพวกที่จะเป็นแบบเหมือน scalping ก็ดี day trade ก็ดีอะไรก็ดีที่เขาทำกำไรแบบสั้นๆ
ครับผม
เก็บเป็นรอบๆไปเน้นทำรอบอะไรอย่างนี้นะกับอีกประเภทหนึ่งจะเป็นพวก long term
อืม
long term คือจะเป็นพวก position พวก swing
ครับผม
อะไรพวกนี้นะครับอันนี้จะอยู่ในหมวดของ long term นั่นเองนะก็คือเทรดสั้นเทรดยาวนั่นแหละประมาณนี้นะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ย มาพูดในหัวข้อของบุคลิกภาพในการเทรด
อืม
มันคืออะไรอันนี้คือประเด็นแรกที่ควรจะระบุได้นะครับก็คือคุณเป็นคนที่ ชอบเทรดสไตล์ไหนคุณมีเวลาขนาดไหนอันนี้ผมรวมอยู่ในนี้เลยแล้วกันนะ
อา อืม ครับ
ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีเวลาแค่วันละ 2-3 นาที
อา
คุณอาจจะเลือกที่จะไปเทรด
<laughs> ถ้าคุณมีสมาธิคุณไม่ต้องเทรดก็ได้
ถ้าคุณมีเวลาสัก 2-3 นาที
<laughs>
ดูกราฟยังไม่ทันเลย โอเคเปลี่ยนใหม่ ถ้าคุณพอจะมีเวลาสัก 2-3 ชั่วโมง
อาโอเคครับ
นะครับมาดูกราฟสักนิดนึงนะครับคุณอาจจะเลือกที่จะเข้ามาเป็นสายในส่วนของposition
ครับผม
นะครับหรืออาจจะเป็น swing trade
อืม
นะครับเพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้มีเวลาในการเฝ้ากราฟเยอะนัก
อืม
คุณอาจจะเข้าแบบดูทีเดียววิเคราะห์รวมทั้ง week เลยหรือดูระยะยาวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับนะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วยคุณได้เพราะว่าการที่คุณมาเป็น position หรือ swing trade เนี่ยนั่นหมายความว่าคุณจะมีความเสี่ยงที่ต่ำ
ครับ
เพราะว่าสายนี้เนี่ยเขาจะเล่นกับระยะทางนะหลอตอาจจะไม่ได้เยอะ
อืม ครับผม
เล่นกับระยะทางเป็นหลักนะครับแล้วก็ดูทีเดียวเก็บรอบ
อืม
นานๆทีนะครับ week นึงอาจจะเปิดแค่ไม้2ไม้3ไม้อะไรเงี้ยครับไม่ต้องเปิดไม้เยอะเน้นรอบเน้นระยะเอา ส่วนอีกแบบหนึ่งครับถ้าเกิดว่าคุณมีเวลาทั้งวันเลยฉันว่างมาก
อา
ไม่รู้จะทำอะไรนอนก็แล้วเวลาไม่หมดสักทีหนึ่ง
อื้อฮือ หาแล้วครับเนี่ย <laughs>
คุณก็อาจจะเลือกที่จะเป็น scalping นะครับหรือจะเป็น
อา
day trade
อืม
เพราะคุณสามารถวิเคราะห์ในรายวันได้นะครับหรือเก็บรอบ สั้นๆได้นะ
ครับ
ทำรอบทำรอบเอานะครับแล้วก็ scale port ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยผมจะไม่แยกประเภทลงไปแล้วกันนะครับว่ามี
อา
scalping ทุนน้อยทุนเยอะนู่นนี่นั่นเราไม่พูดถึงแล้วกันนะครับอันนี้คือพูดเป็นหลักๆก่อนว่าวิธีเลือกสไตล์ยังไง
ครับผม
ประเด็น1ผ่านไปแล้วเรื่องของบุคลิกภาพ
อืม
ประเด็น2คืออาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์
อา
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่คุณจัดการอารมณ์ไม่ค่อยได้ คุณอาจจะแบบอุ๊ยรู้สึกหงุดหงิดเวลากราฟมันเคลื่อนไหวราคานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
คุณอาจจะ ไม่เหมาะเท่าไหร่กับการเป็น มันอาจจะงงนิดนึงนะแต่สำหรับผมเนี่ยคุณอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่กับการเป็น scalping หรือ day trade
อืม
scalping หรือ day trade นะครับคือถ้าเกิดว่าคุณหงุดหงิดขนาดนั้นเนี่ยหรือคุณไปจดจ่อคุณ ทำอะไรคุณก็ต้องเปิดดูกราฟอย่างเงี้ยครับ
อาติดกราฟเลย
นั่น ติดกราฟเลย อันเนี้ยนั่นหมายความว่าเฮ้ยคุณอาจจะยอมรับความเสี่ยงไม่ได้หรือเปล่าคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องอะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับลองเช็คตัวเองดูนะคุณอาจจะรับความเสี่ยงไม่ได้หรือกลัวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับก็ไปแก้ไขกันเอาเองนะครับทีนี้เนี่ยผมก็เลยอาจจะไม่แนะนำในเรื่องของตัว scalping หรือ day trade ถ้าคุณเป็นคนประเภทแบบนี้นะครับทางออกที่ดีคือคุณอาจจะไปในเรื่องของ position หรือ swing trade ซะส่วนใหญ่ นะครับเพราะว่า1คือในเรื่องของการวิเคราะห์เนี่ยมัน ค่อนข้าง ง่ายกว่า ไม่ซับซ้อนนะครับ
ครับ
เท่ากับพวก Swing และ Day Trade
อืม
2คือไม่ต้องใช้เวลากับมันเยอะ
ครับผม
กับ3คือการที่คุณออกหลอตน้อยๆแล้วปล่อยมันวิ่งได้ครับยังไงคุณไม่ค่อยกังวลกับมันอยู่แล้ว
อืม
เราก็จะแบบเฮ้ยไม่ต้องมาคอยดูคอยกังวลคอยนู่นนี่นั่น
ครับ
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือตัวของพวก Scalping และ Day Trade นะครับเขาต้องการใช้สมาธินิดหนึ่ง สมาธินิดหนึ่งคือเวลาเขาจะออกออเดอร์แต่ละเทรดทีหนึ่งนะครับเขาจะต้องวิเคราะห์ว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยกรอบอยู่ตรงไหนนะแล้วมีอะไรจะโดนหรือเปล่าจะนู่นนี่นั่นตอนนี้ใกล้เวลา volume หรือยังอะไรอย่างงี้ นะครับซึ่งถ้าคุณไม่มีเวลาขนาดนั้นนะครับก็อาจจะไม่เหมาะก็ได้
อืม
นะครับอันนี้คือเรื่องของอารมณ์และเวลา
ครับผม
นะครับอารมณ์และเวลานะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณค่อนข้างแบบเฮ้ยควบคุมอารมณ์ได้ดีวิเคราะห์ไม่ตื่นตูมนะครับก็ลองดูครับตัว Swing และ Day Trade ก็สามารถทำเปอร์เซ็นต์ได้เยอะกว่านะถ้าเอาจริงๆแล้วนะครับเพราะมันเก็บรอบได้เยอะกว่าโอเคครับต่อมาก็จะเป็นเรื่องของตัวเป้าหมายแล้วกัน
ครับผม
ที่เราคุยกันตะกี้นะว่าเอ้ยการเทรดเนี่ยหนึ่งคือดูบุคลิกภาพลิ้นพันเองละ
บุคลิกภาพครับ
<laughs> สองอาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์เวลานู่นนี่นั่นข้อจำกัด
ครับ
แล้วก็เรื่องของเป้าหมายด้วย
อืม
<coughs> เป้าหมายก็ไม่ส่วนสำคัญครับเพราะว่าการเทรดเนี่ยถ้าคุณแยกย่อยดีๆครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีทุนเยอะอยู่แล้ว
อืม
แล้วคุณต้องการแค่ความมั่นคงนะครับ
ครับ
สายอย่างตัว Swing Trade หรือ Position อาจจะตอบโจทย์กว่า
ครับ
นะครับในขณะที่ถ้าคุณไม่ได้ทุนเยอะหรืออาจจะทุนเยอะเหมือนกันแต่ต้องการกระแสเงินสดนะ
อืม
ตัว Scalping แล้วก็ตัว Day Trade นะครับอาจจะตอบโจทย์มากกว่า
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นจะเลือกแบบไหนนะครับก็อยู่ที่คุณแล้วกันนะครับทีนี้พอพูดเรื่องพวกนี้หมดแล้วนะครับหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าอ้าว โค้ชแล้วที่เนี้ย เราควรจะเลือกไงดี
อา
สมมุติว่าผมเข้าตลาดมาใหม่เราควรจะเลือกเทรดสายไหนดี
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะพูดเหมือนกันนะว่ามันแล้วแต่ความถนัดของคุณนั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้อะไรเลยแล้วคุณเพิ่งเข้ามาตลาดนะครับ
อา กลับไปดู EP ที่แล้ว <laughs>
<laughs> จริงๆ EP ที่แล้วเราบอกมาแล้วนะอันไหนมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับแต่สำหรับว่าคนแบบเอ้ยเพิ่งเข้าตลาดมาใหม่ๆเลยยังไม่รู้อะไรเลยนะครับลองไปดูในส่วนของตัวสวิงหรือ
ใช่ครับ อา
position ไปก่อนก็ได้position อาจจะยาวเกินไปนะครับใจคุณอาจจะไม่ไหว ไปเป็นสวิงก่อนก็ได้
ครับ
<coughs> เพราะว่าตัวสวิงเนี่ยความซับซ้อนในการ วิเคราะห์ในอะไรพวกนี้ครับมันต่ำกว่า นะครับหนึ่งคือความซับซ้อนในการวิเคราะห์ต่ำกว่า
อืม
สองคือไม่ต้องจับกราฟเท่าไหร่
ครับผม
ไม่ต้องเทรดเยอะ
อืม
นะครับสามคือมีความเสี่ยงที่ต่ำ
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเข้ามาตลาดใหม่ๆต้องการความเสี่ยงต่ำนู่นนี่นั่นคุณอาจจะอยู่ในโหมดของ swing trade ไปก่อนนะครับพอ swing trade สักพักหนึ่งคุณเริ่มคิดว่าเฮ้ยกระแสเงินสดไม่ได้อะไรไม่ได้นู่นนี่นั่นอยากได้เพิ่มก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมครับในส่วนของตัว scalping หรือ day trade ก็ได้ เพราะว่าไอ้เจ้าประเภทพวกนี้เนี่ยมันจะอยู่ในประเภทที่มีความซับซ้อนมากกว่า
ครับ
มีกระบวนการความคิดมากกว่า แล้วก็ใช้ความเสถียรของอารมณ์มากกว่า
อืม
และใช้อื่นด้วยนะครับ นะค่อนข้างเยอะนะครับ รวมถึงทุนด้วยในบางที นะครับ ก็อาจจะต้องใช้มากกว่านะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาตลาดใหม่ๆเนี่ย แนะนำก่อนเลยว่าลองเทรดแบบสวิงไปก่อนนะครับ
อืม
คิดว่าซื้อหุ้นอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับ ลองไปเทรดในตลาดหุ้นก่อน
ครับ อืม
เสร็จแล้วถ้าคุณเริ่มชินแล้ว เริ่มอยากมากกว่านี้แล้ว
อืมๆ
ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
อาจจะกลายมาผันมาเป็น scalping หรืออะไรอย่างงี้ครับ
อาหรือลองดูก็ได้เนาะ ลองเทรดดูเลยนะครับแต่ละสายเนี่ยเฮ้ยพอเราไปเทรดแล้วอย่างเงี้ย
<coughs> อืม อืม
เราชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ใช่
แล้วถ้าอยากเป็นสายไหนเนี่ยก็ไปคุยกับคนประเภทนั้นนะครับ
ใช่
เพราะอีกหนึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเทรดเดอร์แต่ละสายเขามีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันมี mindset แตกต่างกันอะมันทำให้เฮ้ยบางครั้งบางทีอะสายที่อยู่ยาวอะกับสายสั้นอะมันคุยด้วยกันไม่รู้เรื่องนะครับ
มันตีกันนะ
มันตีกันจริงๆครับ
แบบว่าบางทีเนี่ยเอ้ยฝั่ง
ฝั่งถือยาว
long term
อา
กับฝั่ง scalper นะครับเขาจะมองไม่เหมือนกันแบบ
Scalper นะครับ
scalper บอกเอ้ยอันเนี้ยมันลงได้นะมันนู่นนี่นั่นนะมันทำรอบได้นะ
ใช่ ใช่
แต่ว่าฝั่งเนี้ย long term เขาจะบอกว่า มันขึ้นยาว
มันขึ้นยาว
อะไรแบบเนี้ยครับซึ่งนั่นแหละมุมมองเราอาจจะคนละมุมมองกัน
นี่ ใช่นะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญเรื่องนี้สำคัญนะครับก็ ประเด็นหลักๆที่วันนี้แล้วกันนะครับก็อยากให้ระบุให้ถูกว่าปัจจุบันเนี่ยเราอยู่จุดไหนเราจะได้ไปเน้นจุดนั้น
อืม ครับ
คุยในคนที่เป็นประเภทแบบนั้นเหมือนกันเราจะได้คุยรู้เรื่องนะครับแล้วก็อาจจะ
อา
โฟกัสได้ถูกที่ถูกทางนะครับเพราะบางทีเนี่ยเราเป็นบางคนเนี่ยเขาเป็น
ใช่
day trade เป็น scalper เป็นอะไรเงี้ยครับ
ครับผม อืม
<coughs> แต่ดันไปมองในมุมของสวิง
อาครับ
อย่างเงี้ยครับมันจะเกิดความเสียหายได้
ครับ
หรือเสียโอกาสได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็พยายามอยู่ในจุดที่ถูกต้องแล้วกัน
อาโค้ชบอมครับก็คือเมื่อกี้มีเรื่องของการโฟกัสให้ถูกที่อย่างเงี้ยเทรดเดอร์แต่ละสายเนี่ยมีแนะนำไหมครับว่าเขาควรใช้ Time Frame ยังไงบ้างครับ
Time frame ยังไงบ้างจริงๆอ่ะมันเทรดถ้าเวลาเราดูเทรนดูอะไรอย่างงี้นะมันดูได้ทุก frame แหละแต่ประเด็นคือบางทีเนี่ยพวก scalping กับ day trade นะครับการที่จะไปดู day ดู week มันอาจจะเยอะไป
อืม
คือมันดูได้แหละไว้ตีแนวไว้นู่นนี่นั่นไว้พิจารณานะแต่ว่าโอเคเวลาเทรดจริงๆครับย่อยลงมา
ครับ
เวลาเทรดจริงๆเรามาโฟกัสเนี่ยถ้า day trade อาจจะอยู่ที่ H1 M30
อืมครับ
ส่วน scalping นะครับมันจะไปอยู่แถวๆ M5 อะไรประมาณนี้หรือบางคนอาจจะ M1 เลยก็ได้
อืม
นะครับเพื่อทำรอบนะ
ครับ
ทำรอบนะครับ สั้นๆส่วนพวกนี้เนี่ยเวลาที่เฮ้ยสมมติกราฟมันถึงเป้าแล้วไปต่ออะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปเสียดายมันครับ
อืม
อย่าลืมว่าเราเน้นทำรอบเราไม่ยืนระยะ
ครับผม
ไม่เหมือนกับพวก long term นะครับเพราะ long term เขาจะเน้นระยะไม่เน้นทำรอบก็ประมาณนี้แล้วกันครับเพื่อนๆก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาตลาดใหม่ๆนะครับหรือเพิ่งเรียนรู้ในเรื่องของการเทรดแล้วกันนะครับ
ครับผม
ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประเภทการเทรด
อืม
ข้อดีข้อเสียว่าเฮ้ยแต่ละประเภทเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับหรือเราจะเลือกประเภทการเทรดยังไงดี
ครับ
ลองไปถามใจตัวเองดูครับเฮ้ยเราชอบดูกราฟหรือเปล่าเรามีเวลาหรือเปล่าทำงานประจำอยู่หรือเปล่า
อืม มีกรีดออกมาแล้วก็เธอเราเหมาะกับเทรดเดอร์ประเภทไหน
หรือ ว่าไง
ถามใจตัวเองดู
ใช่ อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งพอเลือกได้แล้วเนี่ยเราก็จะได้โฟกัสได้ถูกจุดแล้วกันนะครับ แล้วก็อาจจะเพิ่มโอกาสในการทำกำไร หรือเพิ่มความสบายใจในการเทรดได้ยิ่งขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับวันนี้เนี่ยผมกับโค้ชกายนะครับน่าจะต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ จะเป็นใครไปลุ้นกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด